ทีนี้ แนวทางแบบสตรีศรีสุริโยไทยเนี่ยโรงเรียนมัธยมอีก สองสามพัน โรงเรียนเนี่ยจะทำได้อย่างนี้ไหมฮะท่านดรฮะ
ครับประเด็นเรื่องครูเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าเนื่องจากที่ผ่านมา มีครู Early Retire ไปเยอะ แล้วตอนนั้น หน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องอัตราครูเนี่ยเขาแช่เย็นไม่ให้เพิ่มอัตรานั่นเป็นปัญหาหนึ่งปัญหาที่สองก็คือว่าครูที่เรามีอยู่เนี่ยสอนไม่ตรง สาขาวิชานี่เป็นปัญหาที่สองปัญหาที่สามคือกระจุกตัว
ครับ
เช่นโรงเรียนต่างจังหวัดโรงเรียนห่างไกลเนี่ยจะไม่มีใครยอมไปตอนนี้เรากลับแล้วครับว่ากำลังปฏิรูปอยู่ในการปฏิรูปเนี่ยว่าต่อไปเนี่ยโรงเรียนที่ยากจนโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจะต้องช่วยเขามาก
ฮะฮะ
และสองจะต้องมีเป็นเครือข่ายใช้ทรัพยากรร่วมกันเช่นครูฟิสิกส์เนี่ยขาดแคลนเป็นครูโรงเรียนศรีอยุธยาไทยอาจจะไปช่วยสอนโรงเรียนใกล้ๆเรียกว่าเป็นเครือข่าย
อืม ตอนนี้ทำแล้ว
ทำแล้วครับประการที่สามก็เพิ่มครูด้วยการว่าขออัตราคืนจากรัฐบาลได้
ฮะผมเจอหลายโรงครับ
ห้าพัน อัตราแล้ว ก็กำลัง สอบบรรจุก็มีที่กำลังเปิดรับอยู่รวมทั้ง กำลังแก้ไข กฎเกณฑ์ในเรื่องใบประกอบวิชาชีพเนี่ยให้คนที่เรียนสายที่ขาดแคลนเช่นฟิสิกส์เคมีชีวภาษาเนี่ยสามารถจะเป็นครูได้ นะฮะแล้วก็ต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพทีหลังอันนี้ครุสภากำลังดำเนินการอยู่ก็กำลังแก้ไขอยู่เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องขาดครูอันสุดท้ายถึงจะมีครูมากแค่ไหนนะครับ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมือ ช่วยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเช่นว่าครูดีอยู่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปสอนทุกสิบโรงเรียนแต่ ยิงไปเลยยิงผ่าน
ครับ
ดาวเทียมหรือยิงผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยไปให้อีกโรงเรียนหนึ่งได้ดูได้เช่นการผ่าตัดหรือการสอนภาษาหรือการสอนวิชายากๆเนี่ยครูเก่งๆเนี่ยสอนทีเดียวไปห้าโรงเรียนสิบโรงเรียนหรือร้อยโรงเรียนได้เลยนั่นคือการสอนทางไกลกำลังทำอยู่
ครับ
ครับ
แต่ก็พึ่งต้องพึ่งไอ้ เคเบิลใยแก้วที่ว่าเนี่ยกำลังทำอยู่ที่ได้งบมา
ครับ
สามพัน ล้าน
ครับ
ก็อยู่ในระหว่างการปฏิรูปครับ
ครับ ฟังผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าฟังแล้วจะมีความสุขขึ้น คือเมื่อกี้ได้ยินอยู่นิดนึงว่าโรงเรียนที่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 งบประมาณในการจ่ายเหมือนกับว่างบประมาณในการส่งไปไม่ใช่ส่งไปให้โรงเรียนที่สมบูรณ์โรงเรียนที่ใหญ่โรงเรียนประจำจังหวัด
คือทุกโรงเรียนจะมีโอกาสได้หมด
เยอะๆอ่า
คือคือผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งที่ผ่านมาเราใช้งบประมาณเนี่ยไม่ค่อยถูกต้อง
ต่อไป
เราขึ้นอยู่กับหัว
อ่า ครับ
เมื่อรายหัวเนี่ยโรงเรียนใหญ่มีนักเรียน สามพัน ห้าพัน ก็ได้เงินไปเยอะได้ครูดีๆไป
ผอก็สบายอย่างเงี้ย
นะครับ โรงเรียนที่มีนักเรียนแค่ร้อยคนก็งบนิดเดียว แล้วจะพัฒนาได้ยังไงตอนนี้เรากำลังกลับแล้วครับนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับโอ้ดีจังเลยฮะ
อันที่สอง นอกจากเรื่องรายหัวแล้วเนี่ยโรงเรียนห่างไกลก็ไม่มีใครไป นะครับสามถึงจะได้งบไปเนี่ยเราไปใช้อะไรครับบางโรงเรียนได้งบไปเนี่ยไปทำป้ายก่อนเป็นล้าน
อ่าครับ
ทำรั้วก่อนแล้วบอกต่อไปนี้ไปที่ตัวเด็กก่อน
อืม
ไปที่ครูก่อนนี่คือเหตุที่รัฐมนตรีชินวรเนี่ยได้เสนอพระราชบัญญัติเข้าไปเพิ่มเงินเดือนครู ให้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทำยังไงจะให้คนที่เป็นครูดีๆอยู่เป็นครูต่อไปและทำยังไงจะให้คนเรียนเก่งเนี่ยมาเป็นครู เราถึงจะช่วยคุณภาพของเด็กเราได้นะครับนี่ก็กำลังทำอยู่ครับ
ซึ่งตอนนี้นี่ได้ดำเนินการแนวทางนี้มาหมดเลย ใช่ไหมฮะครับ
แล้วคุณปิ่นประภาเองครับมองไงฮะกับการที่มีการพัฒนาครูส่งเสริมเรื่องการ
ค่ะ
เอ่อปฏิรูปครูแบบนี้ฮะ
ได้ ก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าอย่างในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเงินเดือนของข้าราชการที่สูงมีสองสองอาชีพคือครูสูงสุดกับ
อืม
ตำรวจสูงสุดทราบว่าอย่างนั้นนะคะจากการรีเสิร์ชมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้น
เห็นด้วยที่จะต้องส่งเสริมเรื่องนี้ค่ะ
ฮะ เราเราคิดว่าถ้าสมมุติมีการปฏิรูปแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยฝากความหวังกับโรงเรียนในระบบได้ไหมฮะ เอาในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองอยู่
เออเริ่ม เอ่อก็เริ่มคล้อยตามเลย
<laughs> เริ่มคล้อยตามแล้วใช่ไหมฮะเริ่มมีความหวังใช่ไหมฮะ
ค่ะเริ่มมีความหวังใช่ค่ะใช่มีความหวัง
อืม ฮะ แล้วในส่วนของน้องล่ะครับตอนตอนเรียนเนี่ยอย่างที่คุยกันเรื่องของบทบาทของครูเนี่ยครูในโรงโรงเรียนที่สอนเราอยู่เนี่ยมีบทบาทมากไหมครับในการส่งเสริมให้เราเรียนอยากเรียนหนังสือหรืออะไรต่าง
ค่ะ มีบทบาทมากค่ะ โดยเฉพาะคือครูเขาจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ครูบางคนจะสอนน่าสนใจมีการเรียนรู้ปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนชื่นชอบวิชานี้ หนูว่าครูมีบทบาทหนึ่งที่ทำให้ว่านักเรียนชอบวิชานี้หรืออยากเรียนสาขานี้อะค่ะ
ๆอืม
แล้วประกอบกับอุปกรณ์การสอนของอาจารย์ ถ้าน่าสนใจปุ๊บนักเรียนก็จะตั้งใจเรียนตั้งใจฟังทำให้เกรดหรือคะแนนก็จะดีขึ้น เพราะว่าคนเราจะเรียนเก่งได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่สติปัญญาอย่างเดียวแต่ต้องอยู่ที่ความสนใจแล้วก็ความชอบความสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือครูน่าจะเป็นผู้ที่กระตุ้นให้เกิดความสนใจมากกว่าการสอน
ค่ะใช่ค่ะ ใช
เพ่ราะว่าเราเรียนรู้ได้ นะครับ
แปลแปลว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราอยากรู้อะไรเนี่ยเราก็อาจจะเข้าอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ ใช่
เจอ
ใช่ไหมเข้า
เรียนรู้ด้วย
อาจารย์
Google
ตนเอง
Google
เข้า Google
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์
ค่ะ
แล้วบทบาทของครูเนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่สอนเราละ
Google
แล้วทำอะไรฮะ
คือถามว่าครูบทบาทในการสอนก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่สนใจอะไรแล้วจะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็จะมีประเภทแบบเข้าไปถามอาจารย์ดีกว่าด้วยความแน่นอนเป็นตัวบุคคล
ครับ อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือที่พูดนะคะครูเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้ว่าเราอยากเรียนอะไรชอบอะไร
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือครูเนี่ยก็ส่งเสริมด้านจริยธรรมด้วยอย่างเราใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนแล้วเราจะมีครูที่ปรึกษาใช่ไหมคะเขาก็จะดูว่าอ่ะนักเรียนคนนี้เป็นยังไงถ้าคนนี้ประพฤติตัวไม่ดีเขาก็จะเรียกมาตักเตือนว่าควรปรับปรุงตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าครูมีส่วนช่วยมากในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะขออะไรจากรัฐบาลหรือจากนักการศึกษาของประเทศนี้ได้
ค่ะ
เพื่อสำหรับคนรุ่นน้องของเราเพราะเรารอดแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวปีหน้าก็ไปอยู่ จุฬาธรรมศาสตร์แล้วใช่ไหมอ่า
<laughs>
เราอยากจะขออะไร อืม
เออขอ บุคลากรละกันค่ะด้านด้านอาจารย์คือบางทีบางวิชาอย่างที่บอกค่ะยังขาดบุคลากรอยู่เราก็เพิ่มครูที่มีความรู้ความสามารถไปและอีกอย่างคือหนูอยากให้เพิ่มเกี่ยวกับว่าให้มีการทำกิจกรรมหรือว่าการลงมือปฏิบัติจริงเพื่อให้นักเรียนรู้สึกสนใจและอยากเข้าคณะที่ตัวเองสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะบางทีเราเรียนแต่ในตำราเราไม่มีอุปกรณ์เทคนิคหรือเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเบื่อไม่น่าสนใจเลยทำให้นักเรียนรู้สึกว่า เรียนไปก็ไม่รู้อยากเข้าอะไรเพราะไม่เคยเห็นจริงปฏิบัติจริงอะค่ะอยากให้ลงมือส่งเสริมด้านนี้ค่ะ
ที่ที่โรงเรียนมีครูแนะแนวไหมฮะที่
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราสนใจอยากเรียนอะไรนี่ครูแนะแนวมีผลไหมฮะ
มีค่ะของโรงเรียนหนูนี่จะเป็นมีชั่วโมงแนะแนวเลยค่ะให้มีทุกสัปดาห์ให้ตอนจะเป็นมีตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะตั้งแต่มต้นเริ่มเริ่มถามดูลักษณะนักเรียนว่าอยากไปแนวไหนเพื่อให้ต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคือมสี่ว่าควรเรียนสายวิทย์หรือว่าสายศิลป์พอขึ้นมสี่ปุ๊บก็จะเป็นแนวว่าเราอยากเรียนคณะอะไร แล้วก็ส่วนว่าถ้าเราอยากเอ่อศึกษาความรู้เพิ่มเติมนอกเวลาเรียนเราก็จะมีห้องแนะแนวค่ะนักเรียนสามารถเข้าไปปรึกษาได้ช่วงพักช่วงเช้าหรือว่าช่วงตอนเย็น
ครับโรงเรียนสตรีศรีสุริยไทยมีระบบแนะแนวนักเรียนแบบนี้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศนะคะจะมีคุณครูแนะแนวแล้วก็มีชั่วโมงแนะแนวซึ่งเราจัดไว้ให้นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนซึ่งในในชั่วโมงนี้เด็กเขาจะเลือกเองตามความถนัดและความสนใจคุณครูจะไม่ได้เป็นคนมาบอกว่าในชั่วโมงนี้จะทำอะไรนักเรียนที่สนใจเรื่องอะไรจะรวมตัวกันแล้วก็ไปพบคุณครูแล้วบอกคุณครูว่าหนูอยากทำอะไรเอายกตัวอย่างที่โรงเรียนสตรีศรีโยไทย ปกติโรงเรียนทั่วๆไปเวลาเราทำสมุดนักเรียนสมุดโรงเรียน คุณครูก็จะเป็นคนออกแบบคุณครูเข้าใจว่าคุณครูเป็นผู้ที่รู้ความต้องการของนักเรียนทำเป้ทำกระเป๋าเคียงทั้งหลายทั้งปวงโรงเรียนทำเองหมดเลยแล้วก็ขายนะคะเพื่อบอกว่าเด็กหิ้วกระเป๋านักเรียนเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยเด็กก็จะภาคภูมิใจจริงๆไม่ใช่เราพบความจริงว่าเด็กเขาบอกว่าที่คุณครูเลือกเนี่ยไม่ได้ถูกใจเขาเลยที่โรงเรียนตั้งแต่ปีการศึกษาที่แล้วนะคะ
ครับ
เดินไปตรวจอาคารเรียนไปโรงอาหารตอนเช้าๆเขาก็บอกว่าผอ.ขาปกสมุดโรงเรียนเราไม่เห็นน่าสนใจเลยบอกเอาเอาอย่างนี้ลูกหนูคิดว่าปกสมุดแบบไหนน่าสนใจเขาบอกถ้าพวกหนูจะออกแบบกันเองดีไหมโอเคเลยเราก็ประกาศหน้าแถวเลยค่ะเช้ารุ่งขึ้นบอกเอ่อออกแบบประกวดปกสมุดโรงเรียนเอาคุณครูก็ถามว่าผอ.ครับแล้วผมต้องประกาศว่ามีเงื่อนไขอะไรไหมบอกไม่ต้องบอกอย่างเดียวว่าใครก็ตามเห็นสมุดเล่มนี้แล้วรู้จักโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย แล้วกรรมการล่ะครับจะเอาใครไม่ต้องให้เด็กเขาออกแบบมาปรากฏเด็กเขาออกแบบมาประมาณสามสิบปกเราก็เอาไปติดไว้ที่บอร์ดใต้ถุนอาคารเรียนแล้วก็ใส่รหัสเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม วิธีการคัดเลือกก็คือทำเหมือนเดอะสตาร์
อ๋อส่งเอส
เรามีเออกระดาษให้แล้วให้โหวต
เอ็ม เอสเข้าไป
เอส เอส เปลืองประหยัดค่ะ
อ๋อโหวตนะฮะครับ
เพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอนุรักษ์พลังงานก็ใช้กระดาษหน้าที่สองเอามาทำเเราให้เลือกสี่ปก
ครับ อืม
เขาก็จะไปเดินชื่นชมกันหนึ่งสัปดาห์เลือกมาสี่ปกแล้วเราก็มาแทลี่ปกที่ได้รับเลือกอันดับหนึ่งถึงสี่กลายมาเป็นปกสมุดโรงเรียนแล้วที่น่าประหลาดใจก็คือว่าเราไม่ได้บอกนะว่าปกหลังจะต้องเป็นอะไรนะคะทุกคนออกแบบมาคล้ายๆกันคือปกหลังจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคติธรรมของโรงเรียนแล้วก็มีโครง ภาพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสุริโยไทยซึ่งพระราชนิพนธ์โดยรัชกาลรัชกาลที่ห้าพอถึงกระเป๋านักเรียนเขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นคนเลือกเองเราก็ไปหาแบบกระเป๋ามาหมดเอาดอยี่ห้อหลายๆยี่ห้อมาติดไว้ให้เขาก็เลือกค่ะ
ครับ
กระเป๋าเคียงเหมือนกันอยากได้แบบไหนลูกเขาก็บอกเลยเขาอยากได้แบบแฮร์ลอด ก็เลยบอกเขาหนูรู้ไหมแฮร์ลอดเนี่ยเป็นกระเป๋าใส่กับข้าวของคนอังกฤษเขาบอกไม่เป็นไรหนูชอบเพราะหนูถือกระเป๋าเดิมไปแล้วอายคนเขาไม่สวยเลยไม่ทันสมัยก็ให้เขาเลือกสีเลือกแบบเลือกขนาดแล้วก็ออกแบบโลโก้มาสกรีนวิธีการเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
ก็
ให้การให้โหวต
ก็เป็นรูปรูปแบบที่ให้เด็กมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมแล้วเขาภาคภูมิใจมาก
ถูกไหมฮะ ครับ
คนที่เป็นเจ้าของแบบก็ถูกชื่อจะถูกปรากฏอยู่บนปกสมุดแล้วเขาถือไปไหนเขาก็มีความสุขมาก
นี่
โอ้โหเยี่ยม
ค่ะ
ไม่ทราบว่าในแง่ของการปฏิรูปการศึกษาที่เราแลกเปลี่ยนกันมาเนี่ยนะฮะอย่าง
เลยนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นเศษเสี้ยวนะฮะของสิ่งที่ทางทางกระทรวงกำลังคิดจะทำอยู่แล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมเนี่ย
แล้วหลายส่วนก็ทำไปแล้ว
ใช่ฮะใช่แล้วก็ขอให้ทุกทุกภาคส่วนไม่ว่าทั้งประชาชนทั้งเด็กเองผู้ปกครองเองโรงเรียนแล้วก็ข้าราชการทุกส่วนเนี่ยอยากให้มีส่วนร่วม
ครับ ครับ แล้วผมผมอยากจะย้ำหนึ่งที่ดรสืบแสงพูดในครั้งแรกที่ขึ้นมาบนเวทีนี้คือว่ามันไม่ใช่ภาระของใคร
ครับ มันเป็นเรื่องของทุกคน
แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชาติ
ครับ
ถ้าเราเห็นว่าการศึกษาคือเครื่องมือในการพัฒนามนุษย์นะครับ
ก็
อยากจะฝากนิดหนึ่งนะฮะ
ท่าน ได้ครับ
คือฝากผู้ปกครองนะครับว่าทุกคนเนี่ยรักลูกหลานตัวเองเนี่ย ขอว่าอย่าบังคับให้ลูกหลานเรียนในสิ่งที่เขาไม่อยากเรียน หรือสิ่งที่ตัวสมัยเป็นนักเรียนเคยพลาดมาแล้ว ผมเป็นครูมานานนะครับมีผู้ปกครองที่เคยพลาดสอบเข้าสาขาใดสาขาหนึ่งไม่ได้เนี่ยก็มาบังคับลูกหลานให้เรียนในสาขาที่ตัวเคยพลาดมาแล้วนั่นน่ะเป็นการทำทำร้ายลูกหลานตัวเราสองให้เขามีโอกาสได้คิด ให้ข้อมูลเขาได้ ให้ข้อมูลเขาว่าให้ตัวอย่างเขาว่าคนที่เรียนแพทย์เนี่ยมียังไงต้องเรียนลำบากยังไง มีรายได้ยังไงแล้วก็สำคัญก็คือว่าต้องมีจิตใจที่เป็นแพทย์ที่ที่ที่ชัดเจน นะบางคนไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์เรียนอะไรก็ได้ที่เขาสามารถที่จะเรียนได้ดีที่สุดและทำอาชีพได้ดีที่สุดนั่นคือความสุขของลูกหลานเพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้เขาค้นพบ นะความสามารถของเขาเองเด็กทุกคนฉลาดนะครับเพียงแต่ว่าความฉลาดนั้นนะไม่เหมือนกันหลากหลายนะครับคนเราจะเหมือนกันไม่ได้ฝาแฝดยังต่างกันเลยแต่ว่าทุกคนมีความฉลาดนะครับก็อยากจะให้โอกาสเขานะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับน่าเสียดายนะครับเวลาในวันนี้ของเราบนเวทีมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการคิดต่างสร้างปัญญานะครับสัญจรวันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับไปพบกับรายการทางปกติของสถานีต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ